ท่านผู้ชมครับมีคนจะไปแจ้งความจับพระครับเขาอ้างบอกว่าได้เข้าไปคอมเมนต์พูดคุยในไลฟ์ทาง TikTok ปรากฏว่าถูกตอบกลับมาด้วยถ้อยคำที่หยาบคายครับ วันนี้ไปที่โรงพักสภ.วังจันทร์จังหวัดระยองครับไปแจ้งความครับคุณคนนี้คือคุณบุญสวยโสพลสกุลเจริญชัยกุลอายุ 63 ปีครับเป็นที่ปรึกษาสมาพันธ์ชาวสวนยางพาราแห่งประเทศไทยด้วยไปแจ้งความพระลูกวัดชื่อดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานีข้อหาหมิ่นประมาทครับนะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับบอกว่าเวลาประมาณสัก 6 โมงเย็นได้เข้าไปชมไลฟ์ทาง TikTok ของพระรูปดังกล่าวแล้วก็มีคนดูอยู่ประมาณสัก500 คนนะฮะแล้วตัวเองก็เม้นถามนะครับเรื่องวิมุตตินะวิมุตติก็ประมาณว่าการหลุดพ้นอนิพพานอะไรทำนองนี้เม้นถามเรื่องนี้แต่ว่าถูกตอบกลับมาประมาณว่า คืออะไรคือถามว่าวิมุตติคืออะไรพระรูปดังกล่าวตอบกลับมาว่าคือสัตว์เดรัจฉาน ขอโทษนะฮะคือยันที่มึงสักนั่นแหละอะไรเงี้ยตอบมาเงี้ยคือออกแนวหยาบคายเลยแล้วก็ถามต่อไปอีกนะครับบอกว่า นิโรธล่ะอ้าวนิโรธคืออะไรนะ พระบอกว่า มึงนี่ขยันเปลี่ยนชื่อมากวนนะ คือสัตว์เดรัจฉานนั่นแหละถามนิโรธก็เดรัจฉานอีกแล้วนี่ก็คือการเล่าในฝั่งของคุณบุญสวยโสพลนะฮะแล้วก็เขายืนยันว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะฮะแล้วก็มีผู้ติดตามมากดังนั้นการกระทำแบบนี้ถือเป็นการหมิ่นประมาทแล้วก็ด้อยค่าตัวเองเลยปรึกษาทางทนายแล้วก็มาแจ้งความเพื่อที่จะดำเนินคดีหมิ่นประมาทกับพระลูกวัดรายดังกล่าวต่อไปนะฮะ
ก็คือทำให้เราเสียหายยังไงครับ
เสียหาย
เสียหายยังไงครับ
โดนเหยียบหยามห
ครับ
มิ่นคำที่ คำหยาบคำที่ไม่สุภาพ คำที่รุนแรงด้านไม่ให้เกียรติ ประมาณภาพลักษณ์ผมเสียหายหมดสร้างชื่อเสียงมาก็จะ
ทำให้เสื่อมเสีย
เสื่อมเสียมากแล้วก็ไม่อยากให้ ชาวบ้านงมงายเรื่องวัตถุมงคลเรื่องไร้สาระทำให้ชาวบ้านก็ขี้เกียจกันหมดคอยวาสนาคอยมันไม่ใช่มันผิดคำสั่งสอนของพระเจ้า